สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามรายงานเรื่องแรกครับข้อมูลจากฟุตบอลลอนดอนครับมีการระบุว่าไมเคิลโอลิเซ่แนวรุกตัวเก่งของทางคริสตัลพาเลซเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าที่จะเป็นเชลซีหรืออาร์เซนอลในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับแมนยูก็ได้รับไฟเขียวให้ทำการพูดคุยหรือว่าแสดงความสนใจในตัวของไมเคิลโอลิเซ่ได้นักเตะรายนี้มีโอกาสย้ายทีมสูงมากครับในเรื่องของค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับนี่คือข้อมูลเรื่องแรกครับที่เอามาฝากกันมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากครับที่โอลิเซ่จะย้ายไปแมนยูมากกว่าที่เป็นทีมอื่นๆทีมชั้นนำในลีกอังกฤษนะครับส่วนหนึ่งนักเตะเองก็ชื่นชอบสโมสรแมนยูมากกว่าแล้วด้วยนะฮะในตอนนี้นะครับตามกระแสข่าวตามรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์ครับมีการระบุว่าสองสโมสรจากลีกอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลต่างมีความสนใจในการไล่ล่าคว้าตัวเอลคานูสนะครับกองกลางทีมชาติโมร็อกโกวัย สิบเก้า ปีที่ทำผลงานได้ดีกับทางสโมสรเก่งนะครับในลีกเบลเยียมซึ่งนอกจากสองทีมดังกล่าวแล้วยังมีทีมชั้นนำในยุโรปมากมายก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแต่เชื่อกันได้ว่าแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยดูที่จะเอาจริงเอาจังมากที่สุดแล้วก็ได้มีการส่งแมวมองเนี่ยไปส่องฟอร์มเกี่ยวกับการพัฒนาการของนักเตะรายนี้แบบต่อเนื่องนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาขณะที่ตามรายงานจากสปอร์ตบิลครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรครับที่แสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับแม็กซิมิเลียนไบเออร์นะครับแนวรุกของฮอฟเฟนไฮม์นะครับซึ่งแข้งรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ได้นะครับในสัญญาของเจ้าตัวนะครับก็จะใช้ได้ก็คือในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับโดยที่นอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมีเบรนท์ฟอร์ดเอเวอร์ตันแล้วก็เบิร์นลีย์ก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับส่วนตำแหน่งกุนซือคนใหม่ในช่วงซีซั่นหน้านะครับตอนนี้เทเลกราฟบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้มีการเล็งชาบีอลอนโซนะครับซึ่งลิเวอร์พูลต้องแข่งกับบาเยิร์นก็สนใจชาบีเช่นเดียวกันอีกหนึ่งรายครับเป็นโรเบโตเดเซบี้นะครับของทางไบรตันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่แมนยูก็สนใจเดเซบี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแต่ว่าตัวเต็งเนี่ยสองรายนี้ครับเดเซบี้กับชาบีอลอนโซนะครับที่ลิเวอร์พูลสนใจอยู่ทั้งฝั่งของบาร์เซโลนาครับก็มีรายงานในเรื่องของกุนซือรายใหม่เหมือนกันครับชาบีเฮอร์นันเดสเนี่ยมีการประกาศชัดเจนนะครับยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะอำลาบาร์เซโลนาหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับโดยที่ตามรายงานจากนักข่าวคนดังสายวงการฟุตบอลของทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยเขามีการ confirm กันออกมานะครับว่าตอนนี้ทางโจลาบอต้า ได้มีการพูดคุยกับอิมานอล อากาซิลกุนซือของทางเรอัลโซซิดาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการพูดคุยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะตามรายงานจากเคราร์ดโรเมโรนะครับนักข่าวคนดังของบาร์ซ่านั่นเองนะฮะสายฟุตบอลบาร์ซ่าแล้วกันนะครับก็นี่คืออีกหนึ่ง list รายชื่อกุนซือนะที่มีข่าวจริงๆแล้วเนี่ยก็มีเตียโกมอตต้าด้วยมีมาเควสด้วยนะครับที่ทำงานอยู่กับบาร์ซ่าอยู่แล้วนะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลครับตามรายงานล่าสุดมีการระบุกันออกมาครับว่ามาตินซูเบเวนดี้ไม่ใช่กองกลางรายเดียวนะที่อาร์เซนอลสนใจนะครับซึ่งอีกหนึ่งรายที่อาร์เซนอลสนใจอยู่นั่นก็คือดิโบรี่ฮอลล์นะครับกองกลางตอนนี้ฟอร์มแรงมากกับทางเลสเตอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อาร์เตต้าแล้วก็ทางอาร์เซนอลชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับดูเหมือนว่าในช่วงซัมเมอร์น่าจะมีการแย่งชิงนักเตะรายนี้การแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีรายงานว่าไบรตันเป็นอีกหนึ่งทีมที่เจรจาไปบ้างแล้วนะครับส่วนในรายของอาบาดูโอนาน่าครับกองกลางทางเอเวอร์ตันตอนนี้ตามรายงานเนี่ยก็คือนักเตะเนี่ยน่าจะอยู่กับเอเวอร์ตันต่อไปในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับโดยที่การย้ายทีมไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปโดยเฉพาะในอังกฤษเนี่ยก็มีเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลสนใจอย่างหนักก็ตามนะครับก็ต้องไปรอดูกันในช่วงซัมเมอร์มากกว่านะครับแล้วก็เชลซีนะครับกำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญากับแอนโทนีโรบินสันนะครับแนวรับของทางฟูแล่มในช่วงซัมเมอร์นะฮะตามรายงานจาก Daily Mail นะครับแต่ทางเชลซีเนี่ยก็ต้องมีการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลนะครับที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันแล้วก็ว่ากันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการพูดคุยกับผู้เล่นไปเบื้องต้นไปแล้วนะครับในช่วงเดือนนี้แล้วก็อาจจะมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นะครับเป็นสองทีมที่จะมีการเปิดศึกนอกสนามกันส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นการแย่งชิงตัวศูนย์หน้าของทางโบโลญญาอย่างโจชัวเซิร์กซีนะครับตามรายงานเนี่ยมีการระบุออกมานะครับจากคอริเรเดโรสปอร์ตครับบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมเปิดศึกแย่งชิงโยชัวเซิร์กซีศูนย์หน้าของโบโลญญาที่กำลังตกเป็นข่าวกับไปหลายทีมในยุโรปรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับทีมดังในลีกอังกฤษด้วยกันแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกว่าอาร์เซนอลได้มีการเดินก้าวแรกไปแล้วนะครับในการวางแผนคว้าตัวเซิร์กซีเข้ามาร่วมทีมแล้วก็ได้มีการแจ้งไปยังต้นสังกัดของเด็กคนนี้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยสนใจแล้วก็มีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วนะครับก่อนที่จะมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นะครับราคาก็น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรขึ้นไปนะครับส่วนในรายของเคเดนทิปเปียนะครับแบ็คขวาของนิวคาสเซิลที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมเจ้าตัวออกมายืนยันนะครับว่าเขายังคงมุ่งมั่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสโมสรต้นสังกัดณปัจจุบันต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือเรื่องของการย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกก็ตามในช่วงหลายวันที่ผ่านมาทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับจ่าฝูงของบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยประกาศคว้า โบคา อิกาเซียส หัวหอกของเรอัลเบติสมาร่วมทีมในรูปแบบการยืมตัวจนจบซีซั่นนะครับพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดก็น่าจะประมาณไม่เกินสิบล้านยูโรเท่านั้นนะครับนะคอนเฟิร์มตามนี้แล้วก็ทางฝั่งของลีกซาอุนะครับตามรายงานจากโรมาโน่ครับมีการคอนเฟิร์มว่าอีวานรากิติชได้มีการเลือกย้ายไปที่ลีกซาอุเป็นที่เรียบร้อยนะครับสโมสรปลายทางก็คืออัลชาบาบนะฮะในลีกซาอุนั่นแหละนะครับตอนนี้ก็มีการคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็ประกาศยืนยันในช่วงสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับตามรายงานจากทีมทอล์คครับก็มีรายงานกันออกมานะครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังพูดคุยกับคลับบูสนะครับในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังพยายามที่จะเซ็นสัญญากับอันโตนิโอนูซ่านะครับก็มีการเจรจามาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะหลายวันติดต่อกันนะครับสำหรับดาวรุ่งวัยสิบแปดปีรายนี้ของทางคลับบูสเนี่ยน่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับซึ่งในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับเชลซีเคยพยายามคว้าตัวมาแล้วแล้วก็ยื่นเข้าไปประมาณ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์แต่ว่าโดนคลับบูสเนี่ยบอกปัดไปคือราคาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็มารอติดตามกันทั้งฝั่งของคอนเนอร์ กาเรเกอร์นะครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุออกมาครับว่าท็อตแนมสเปอร์เนี่ยกำลังมีการพิจารณาที่จะคว้าตัวคอนเนอร์ กาเรเกอร์มิดฟิลด์ของทางเชลซีนะครับรอบนี้กลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับรายงานเนี่ยมีการระบุว่าทางสเปอร์อาจจะยินดีจ่ายในราคาเม็ดเงินราคาสูงนะครับน่าจะอยู่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์ในการซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้ถือว่าเป็นการลงทุนเม็ดเงินมหาศาลเป็นอย่างมากนะครับแต่ในเรื่องของการแบ่งจ่ายอะไรต่างๆก็ยังไม่มีการระบุครับแต่เม็ดเงินภาพรวมเนี่ยถือว่าเยอะนะฮะในการคว้าตัวกาเลเกอร์เข้ามาร่วมทีมของทางสเปอร์นะครับปิดท้ายกันครับเป็นในส่วนของอัลฟอนโซเดวิสนะครับแบ็กตัวเก่งของทางบาเยิร์นนะครับตามรายงานจากไรอันเทเลอร์ของ Daily Express ครับมีการระบุว่าเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสองสโมสรที่กำลังจับตาสถานการณ์ของอัลฟอนโซเดวิสเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนักเตะรายนี้มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงหลังจากจบซีซั่นเนื่องจากสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดเนี่ยยังไม่มีการคืบหน้ากันหรือมีการตกลงกันได้นะครับทำให้ที่ผ่านมานักเตะเนี่ยก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดซึ่งรวมไปถึงเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ